ใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูโครงการดีๆค่ะชื่อว่าโครงการครัวปันอิ่มนะคะจะเริ่มเดินหน้าในวันนี้นะคะซึ่งทาง ซี พี เองก็ผนึกกำลังทุกภาคส่วนกว่าร้อยองค์กรเลยนะคะในการที่จะดำเนินนำอาหารสองล้านกล่องกระจายไปสู่ชุมชนกว่า สี่สิบ จุดทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเลยนะคะเพื่อที่จะให้แต่ละคนสามารถที่จะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยกันนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการครัวปันอิ่มแจกข้าวฟรีสองล้านกล่องเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนกว่าร้อยองค์กรพันธมิตรค่ะเพื่อหวังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนไทยในชุมชนต่างๆและผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารรายย่อยด้วยให้สามารถฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ โดยอาหารสองล้านกล่องนี้ส่วนแรกก็จะเป็นการช่วยเหลือร้านอาหารรายย่อยที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งโครงการครัวปันอิ่มจะจัดซื้ออาหารที่ปรุงใหม่สุกสะอาดตามหลักโภชนาการบรรจุในกล่องที่ถูกสุขอนามัยจากร้านอาหารทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลหนึ่งล้านกล่องค่ะ และอีกหนึ่งล้านกล่องก็จะเป็นการสมทบอาหารจากทางเครือ ซี พี ที่เป็นอาหารอุ่นร้อนพร้อมรับประทานรวมกันแล้วก็เป็นสองล้านกล่องนะคะประกอบไปด้วยเมนูอาหารแตกต่างกันไปในแต่ละวันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีผู้ที่มีจิตกุศล นำอาหารมาร่วมสมทบรวมถึงมีจิตอาสามูลนิธิและภาคประชาสังคมต่างๆมาช่วยดำเนินการแจกจ่ายเพื่อให้เข้าถึงชุมชนและลดความแออัดโดยประชาชนไม่ต้องมารอต่อคิวเพื่อรอรับนะคะก็ถือเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อนั่นเอง สำหรับการแจกจ่ายในสัปดาห์แรกที่จะเริ่มกันในวันนี้ค่ะนอกจากอาหารแล้วยังมีการแจกหน้ากากอนามัยของ ซี พี มังคุดของดีจากสุขิรินจังหวัดนราธิวาสที่ทางเครือ ซี พี ได้ช่วยเหลือภาคเกษตรกรภาคใต้ที่ประสบปัญหาด้านราคา พร้อมกันนี้ยังได้เปิดรับผู้มีจิตกุศลที่จะเข้าร่วมนำอาหารมาสมทบหรือร่วมเป็นจิตอาสาแจกจ่ายให้แก่ชุมชนแสดงให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตเกิดขึ้นแต่ว่าสังคมไทยทุกภาคส่วนต่างไม่ทอดทิ้งกันนะคะ เครือเจริญโภคภัณฑ์โดยคุณธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือ ซี พี ได้ประกาศความตั้งใจที่จะผนึกกำลังธุรกิจในเครือร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้คนละมือกับพี่น้องคนไทยทุกภาคส่วนเพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโดยการจัดตั้งโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือกันและกันนั่นเองค่ะ
และหนึ่งในจุดที่ครัวปันอิ่มจะไปส่งมอบอาหารสำหรับหน่วยแจกจ่ายก็คือโรงพยาบาลสนามแสงแห่งใจนะคะที่ภาคธุ